การห่อทับทิมที่เราห่อกระดาษก็ไม่ห่อกระดาษนะว่าผลออกมาไงนะคะ อันนี้นะคะลูกนี้เราห่อกระดาษเลยนะคะ ดูผิวนะคะ แล้วนี่ ทับทิมจะแก่ไม่แก่คือสะดือเขาตรงเนี้ย มันจะเหลือเล็กน้อยลงมันเหมือนคนสะดือจุ่นนะคะ แต่ถ้ามันอ่อนๆนะคะ ที่ยังไม่แก่สะดือเขาจะยาวออกมาอย่างนี้นะคะเนี่ยอันนี้สะดือเขาจะยาวมา เนี่ยเขาเรียกว่ายังไม่แก่ อันนี้แก่แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลกันนะคะ ว่าเป็นไงอันนี้ที่ห่อกระดาษนะคะ แก่แล้วสะดือเขาจะจุ่นออกนะเราตัดนะคะ ผิวสวยค่ะ แกะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ สะดือเขาจะจุ่น อันนี้จะชุ่มน้ำ จุ่นเหมือนคนสะดือจุ่นนะคะอันนี้คือแก่แล้ว ผิวเขาจะสีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบลองอันที่เราไม่ได้ห่อกระดาษนะคะ ว่าเขาจะผิวเหมือนกันไหมเดี๋ยวหาลูกแก่ๆนะคะ โอ้นี่เจอแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ลูกนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราไม่ได้ห่อกระดาษนะคะ เราทดลองดูว่าห่อพลาสติกอย่างเดียวเขาจะเป็นยังไงคะ อันนี้ก็แก่แล้วนะคะ มีแก่หลายลูกค่ะวันนี้ ห่อไว้ประมาณ20กว่าลูกค่ะนี่น้ำ สรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วคะลูกนี้คือห่อถุงพลาสติกอย่างเดียวนะคะ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ สี แต่ที่ห่อที่คลุมกระดาษนี้เขาจะ ผิวเขาจะเหลือง เหลืองและใสมากกว่าที่ไม่ห่อกระดาษนะคะ ที่ห่อนี้นี่ห่อถุงพลาสติกอย่างเดียวนะคะ อันนี้น้ำเขาชุ่ม ความแตกต่างค่ะ อันนี้หุ้มกระดาษ อันนี้ไม่หุ้มกระดาษนะคะ ผลลัพธ์มาใกล้เคียงกัน แต่ที่ไม่หุ้มที่หุ้มกระดาษ ผิวสวยกว่าสะอาดสวยกว่าเยอะค่ะ เดี๋ยวนะคะมีลูกที่ติดมาอีกเดี๋ยวเราจะมาทำการห่อกันอีกนะคะ เยอะค่ะวันนี้เยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะเก็บให้เพื่อนๆดูอีกลูกนึงนะคะ อยู่ทางไหนเอ่ย อุ้ย ดกมากเลย ยัง อันนี้ก็แก่แล้วนะคะ อันนี้ลูกนะคะ อันนี้ก็แก่แล้ว นี่ก็สะดือจู้แล้ว อันนี้ก็สะดือจู้สะดือจุ่นแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ได้ห่อกระดาษนะคะ อันนี้เขาจะเป็นผิวข้างนอกนะคะ จะไม่ได้เสียถึงข้างใน เดี๋ยวเราจะลองผ่าให้เพื่อนๆดูเลยเขาหน้าตาเป็นไง ลองเจาะให้เพื่อนๆดูสักนิดนึง สีเขาจะเป็นหน้าตาเป็นไงเนาะ โห สีก็จะเป็นค่ะ สีแดงออกอมชมพูเลยค่ะ อันนี้เราทดลองเนี่ยผ่าให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่ได้ผ่าให้สวยงาม น่ากินมากค่ะ ประโยชน์ของทับทิมค่ะ นับมาประการนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวบำรุงอะไรมีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ให้เพื่อนๆไป search ได้ใน Google นะคะ ผลประโยชน์นับปนาการเลยค่ะ ดีฝ่ากินยา กินทับทิมเป็นยา ดีฝ่ากิน ยาเป็นอาหารนะคะ รับประกันคุณภาพสุดๆมากเลยค่ะ เม็ดเขาจะกินกรุบๆ เดี๋ยวเราจะลองกินให้เพื่อนๆดูนะคะ สวก็ไม่ค่อยถนัดแล้วค่ะ กรอบมากค่ะ เม็ดเขาจะกรอบค่ะ ไม่แข็งเลยค่ะ อร่อยค่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยมากค่ะ เอาไปปั่นถ้าเพื่อนๆจะไปปั่นเป็นน้ำทานนะคะแช่ตู้เย็นไว้กินได้เป็นอาทิตย์นะคะ ปั่นทั้งเม็ดเลยนะคะ กินทุกวันวันละ1แก้วประโยชน์รับประกัน คลิปนี้เราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ ติดตามผลกล้วยกันที่ว่าบางคนเขาว่ากล้วย ถ้าตัดเอา ต้นทิ้งไว้ในสวนแล้วจะเน่าจะอะไรนี้เดี๋ยวเราจะติดตามเพื่อนดูค่ะ ไม่เป็นอย่างที่เขาว่านะคะ ต้นกล้วยเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งเลยนะคะ ทับทิมเราก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าคิดว่า คลิปของสายไหมมีประโยชน์ขอให้ติดตาม เพราะว่าสายไหมจะถ่ายความเป็นจริงของที่สวนทุกอย่าง เพราะอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ต่าง ในเข้าไปกรุงเทพแล้วกลับมาต่างจังหวัดเราอยู่เลยค่ะ การทำสวนของเราที่บ้านเรานี้ อยู่ได้ค่ะ อยู่รอดได้ค่ะ มีกินมีใช้ไม่ต้องเครียดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามคลิปของสายไหมไฮโซสวนเกษตรผสมผสานของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ